สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อ่า ทักทายกันนะคะ ทักทายกันนะคะ หลังวันหวยออกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันทำงานนะคะ วันทำงานวันหนึ่งนะคะ ของทุกๆคนเนาะ จริงๆแล้วก็การทำงานก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ดีมากเลยคนเรานะ ไม่ใช่จะรอแต่วันหวยออกนะคะ วันที่หนึ่ง วันที่สิบหกนะคะ การทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญนะลูกนะ ไม่ได้ทักทายกันนานนะคะ ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีกับทุกคนนะ ทุกคนที่มีโชคมีลาภเฮงปังกันเนาะ อ่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ อ่า การกดไลค์ ขอบคุณ อ่า ทุกๆการติดตามนะคะ แม่ครูก็ดีใจนะคะ ที่ทุกคนก็ติดตามอย่างเหนียวแน่นนะคะ ไม่ไปไหน วันนี้นะคะ เปิดดวงนะคะ เปิดดวงเศรษฐีให้ลูกศิษย์นะคะ ใครที่อยากเปิดดวงเศรษฐีนะคะ เปิดความเป็นสิริมงคลนะคะ เปิดประตูเงินประตูทองนะคะ อยากมีโชคมีลาภก็ทักมาปรึกษาแม่ครูได้นะคะ จริงๆแล้วก็ อ่า ไม่ต้องเดินทางมานะคะ แม่ครูก็จะให้ส่งรูปหน้าตรงมานะคะ ส่งรูปหน้าตรงนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ ชื่อของตัวเรานะคะ อ่า และแม่ครูก็จะมาทำพิธีให้กลางแจ้งนะคะ การเปิดดวงเศรษฐีนี้ อ่า เพื่ออะไร การเปิด อ่า ขอทรัพย์นะคะ ขอทรัพย์ เอ่อ ปู่ย่า ย่าโสมปู่โสม ขอพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระแม่โพธิ์ศพพระพายนะคะ อ่าอาจจะเป็นการอ่าบางคนก็ได้ไปขอขมาไปบนบานศาลกล่าวบางที
ให้ลูกไปซื้อแล้ว
เราก็ไม่รู้นะว่าเราบนอะไรไปมั่งก็ลืมนะคะ
อ่าคนในซื้อนี่ก็ไม่
การเปิดดวงเศรษฐีนี้ก็คือการขอขมา
เอาบัตรเอาอะไรมา
ขอขมาสิ่งที่เราบนบานศาลกล่าว
เนี่ยก็ลืม
สิ่งที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรลืมนะคะ อ่าแม่ครูก็จะมีอ่า นะสคริปต์ให้นะคะอ่านนะคะ อันนี้ก็จะส่งให้นะ
นี่ลูก
ไปจุดที่บ้านอ่านนะคะ แล้วก็แม่ครูก็จะทำพิธีที่ตำหนักให้ด้วยนะคะ ใครสนใจอยากร่วมพิธี ใครสนใจอยากทำพิธีเปิดดวงเศรษฐีนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์แม่ครูนะคะ ศูนย์ หก สาม หก หก สอง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง นะคะ ก็ขอความสวัสดีมงคลจงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ครูก็จะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ คนที่เข้ามานะคะ กดไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้บางทีก็มั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ยแม่เนี่ย <laughs>